มารับเด้อ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดมาดามมาแล้ววันนี้นะ
นี่น้ำ โอ้ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยบักฮุง
มะฮุงเหรอ มะฮุงตัวเองเหรอ
ใช่บักฮุงเอ่ะ
มะฮุงสุก
คนมาซื้อเอามาตู้ไทยไว้
นี่ทุกท่านมาดามเอาอะไรมาพลุงพลังไม่รู้
โอ้โห บอลไทย
มะฮุงพันธุ์อะไรนี่หนูจะเอาเม็ดไปปลูก
พันฮอลแลนด์เอาไปเลยนี่แล้วก็
โอ้ อะไรเนาะนะ
นี่ เครื่องดื่มอีก
น้ำ
ซื้อกับข้าวมาทันนี่อีกเด้
อืม
อย่าง
โอ
นี่ของนี่นี่
ลง
้
นะ
นี่ของของเจ้านะกาแฟค่อยไม่รู้ว่าเจ้ามักอะไร
โอ้
ขอบคุณนะคะ
อ่ากาแฟ
โอ้มีการซื้อกาแฟมาฝากคนบ้าด้วยนะ
แมนแมน
ไปถวายพระอาจารย์บ่หรือว่าไหนไปถวาย
คุณ ฮะ เอาไปกินนั่นแหละ
ให้กินเลยบ่
เออกินเลย
อ่ะโอเค เอาได้บุญคือกันเนาะ
ไปแบ่งเออบนบรรณการเอ่ะ
โอเคครับขอให้มาดามทิป
เออ ส
อันนี้ก็เอาไว้นู่น
ปังๆนะ
าธุ
เดี๋ยวเอาไว้ผ่าอะไรนี่
ตัวจะจับโนนอีกมันมีอีก
น้ำแข็งเหรอ
อ่ะ
ใช่น้ำแข็ง
นี่น้ำแข็งนะนี่จากมาดามเมืองโพนะทุกท่านอ่า
เพราะว่าอาหารหมาบ่ลืมได้
อ่ามีหันมะขาม
อันนี้เอ้ยมะขามเทศเอ้
มะขามเทศ โอ้ส
ย
เจ้าดีเจ้า
าธุพนมมือ
กินน้ำกันกิน
จะเหมาะเด้อ
พี่น้องเอ้ย
น้ำกัน
เออ อันนี้
กินน้ำกัน
ต้องพนมมือ
สา
เพราะว่ามะขามเทศ
ธุ เออมะขามเทศ
เออ
นี่ของเฮานี่
อิด
เออ
กินกันเอ็มร้อยเหอดึงแบ่ง
อันนี้ของคอยเด้อนี่เด้อ
เอาอันนี้เดี๋ยวไปแบ่งทีมงานของเรา เออ เอา
ไม่ต้องเทศเทศค่ะเลยเจาะเลยกินเลย
เอากินนะ
กาแฟเฮาก็มีว่าทางเดียวหนูค่อยมี
มีดวงดีเติบ
แท็กซี่เฮาก็แซ่ไว้ก่อน
งาน งานบวชอยู่บ้าน ไปซื้อกับเขาวย่างมาทันเป้าคือยัง
ตั้งแล้วมันจะแข็งความไม่ได้อ่อน
มาชมงามจ้า
แล้วมันก็สิบังหลอดไฟเราค่อยเห็นเห็นตรงนี้
หลอดมัน หลอดไฟคือออกมาอย่างที่เลยคือบ่ตามหลอดไฟ
บอกว่าเป็นยางเขายุ่งเอาก็ได้คุณมัดเอาเชือก แล้วเป็นพระอยู่แล้วเราบริญญา
เที่ยวว่าเที่ยวไปเนาะ
เพิ่งมาฮอดเลย
พี่จะหาเจอไหน
เออเพิ่งรถเพิ่งจอดเดี๋ยวหัน
ไปบ้านจะโทรหาเขาบ่รับดอกคนนี้ไปโทษดีกว่า
เอาน้ำบน แล้วก็เพื่อนหนูให้
เป้า
เพิ่งมามาถึงมาจะไปซื้อหลังคานี่มา
ละ
ไปซื้อหลังคากับซื้อไม้ฝา
ขึ้นมาไม่ได้กิน กินจะมาทำเทศเป็นเขา
เอาเอาออกก็ได้ตา เอาเอาพวกอันนี้ออกก็ได้สายฟองสายไฟห้องนี้
เอาไปที่แช่ไว้ก่อนนะแช่ไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันไปเย็น
กินไอเจ นี่ล่ะ กินอันนี้นะเอานี่
กินน้ำ
เดี๋ยวหนูค่อยไปต้มน้ำกินกาแฟเอานี่เอานี่ก็อันนี้ทำแซ่ไว้ก่อน
เนี่ยสลับเม็ดเห็นมันนะ เออนั่นแหละ
กินยังมาเจ้าอ่ะ
มันคักบ่
ให้แกกินเอ็มร้อยยัง
ตัวนึงบ่
เพิ่นกินแล้วบ่เอ็มร้อยอ่ะ
กินละกินละคุณมาก
ตัวนึงอยู่พุ่นอยู่
มามาให้เพิ่นกิน
ยก
ในรถ
ยกกับคุณวะ
ในถุง
ยกไปมองไม่ทำไม
กินยังลุงคะ
มาดามให้กินที่อะไรดีอ่ะ
โอเคอันนี้สุดนี่มีสุด
เอานี่ตา
ได้หกตัวเลย
ชูรสบ่
เอาเอาเอา
เที่ยงเลี้ยนเล็กใส่มันบ่
เหรอ
อืมเดี๋ยวเราจะไป
หรือหรือจะเอาคุณเอาคุณบ่
คนน้อยมันคือเก่านะคะ
มันแทกมันเป็นแทกแทกเป็นไปอยู่นี่
แต่นัวนี่ขึ้นไปแทกนี่
ใช่ใช่ใช่
นัวจะขึ้นอยู่นี่
มาเจอดีปั๊มน้ำมันอ่ะ
บ่
เจอดีที่ทำรถอ่ะ
นี่เจ้ากินนี่เจ้าข่อยนี่นี่
บ่แม่นแล้วผมไปแซ่บแล้วเขาเจ้าค่ะเอาไปกินดีกว่า
สีมันแหกครับเลยว่ะ
แห้งแล้วเนาะ
เจ็ดเก่ง
บ่ได้ใส่ยัง
โมเตสแห้งพอดีเลย
โอ้ลมพัดข้างเมื่อคืนนี่
แต่ว่านนี่
คนมีปัญหา
พู
เออ
กับเราโอ๊ยบากิโลกูก็มองเจอต้องกูก็มองนะ
เอาติดบนได้เนาะ
ครับ อ่ะไหนบอบอบอเอาแค่เฉพาะมุ้งเล็กนี่
เอาแค่นี้บ่
ครับ
นี่เหรอเขาเจอมา
อ่ะวัดจากฟังนี้ก่อนก็ได้วัดจากมุมนี้พอมันบ่ซ้ำกันเด้ฟังพูด
ไม่ใช่หนู
มุมไหน
กับฟังบีบ่ซ้ำกันเด้
มุมนี้บ่
กินมันเบิด
เอ้ากินคนละเครื่องกับเจ้าเนาะ
โอ้
เดี๋ยวมันมันมันบาปไหม
โอ้พันนี้ล่ะ
เม็ดเท่าไหร่ครับเม็ดสี่
หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่
วันนี้ก็สวัสดี